วัน คุณกับเอกนี่ยังไงแน่อะ
แล้วเอกบอกคุณว่ายังไงล่ะ
เอกเขาบอกว่า เขาเคยอยู่ที่นี่กับคุณ แล้วคุณนะก็บอกเลิกเขา
บอกแค่นั้นเหรอ
อืม
งั้นก็ตามนั้นแหละ
นี่คุณกับเอกเคยคบกันจริงๆเหรอ ทำไมเรื่องนี้คุณไม่เคยบอกเขาเลยอะ
ก็เรื่องมันจบไปนานแล้ว ไม่รู้ว่าจะพูดเพื่ออะไร
แล้วคุณสองคนมีปัญหาอะไรกันเหรอ ทำไมถึงเลิกกันล่ะ
เอกนอกใจเขานะ เอาจริงๆ เขาก็มีส่วนผิดเหมือนกัน
ผิดยังไงอะ
ก็เขาไม่ได้รักเอก ไม่เคยรักตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ถ้าคุณไม่รักเอก แล้วคุณจะไปคบกับเอกทำไม
ก็คุณบอกเองไม่ใช่เหรอ ว่าอยากให้เขาคบกับเอกอะ ไม่ต้องรักก็ได้ แค่คบคบไป เพราะว่าเอกเหมาะกับเขาที่สุดแล้วไง จำไม่ได้เหรอ
วัน
ช่างมันเถอะคุณเพลง คิดซะว่ามันคือการตัดสินใจผิดพลาดครั้งหนึ่งในชีวิตเขาแล้วกัน แล้วก็ไม่ต้องไปพูดถึงมันอีก โอเคป่ะ
อืม
แปลกเนาะ คุณไม่เหมือนคนเพลงคนเดิมที่เขารู้จักเลย ปกติคุณคงไม่ยอมอะไรง่ายๆ คงต้องคะยั้นคะยอให้เขาเล่าให้ฟังจนหมด ทำไมโตขึ้นถึงปล่อยไปได้ล่ะ
ก็ตอนนี้เขาไม่ใช่เพลงคนเดิมแล้วไง เพลงคนเนี้ย จะเอาอะไรไปงัดกับคุณน่ะ เกิดถ้าเขาเรื่องเยอะเหมือนเมื่อก่อนน่ะ คุณไล่เขาไปนอนข้างถนนเขาจะทำไงอะ
คิดแบบนั้นได้ยังไง
อืม ใครจะรู้ เราสองคนไม่ได้เจอกันตั้งนานอะ คุณอาจจะโหดขึ้นก็ได้ ดูดิ ขนาดยิ้มยังไม่ค่อยจะยิ้มเลย
ก็ก่อนหน้านั้นเขาไม่มีคุณ แต่ตอนนี้เขามีคุณแล้วอ่ะ เขาก็จะกลับไปเป็นวันคนเดิม คนที่รักคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงก็ตาม เพราะฉะนั้น คุณก็กลับมาเป็นคุณเพลงคนเดิมนะ มันดูเป็นตัวคุณมากกว่า
ถ้าคุณรักเอกได้แบบที่คุณรักเขาอะ เอกก็คงไม่ต้องนอกใจคุณ แล้วคุณสองคนก็คงไม่เลิกกันอะ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่พยายามนะ แต่มันทำไม่ได้อะ บางที เขาอาจจะเกิดมาเพื่อรักคุณคนเดียวก็ได้
เธอคงคิดและสงสัยในใจ ใจเราตรงกันหรือเปล่า ไม่เคยจะรู้ว่าฉันนั้นคิดยังไง
ส่วนฉันก็คิดว่ารักคงพอ ไม่บอกว่ารักก็เข้าใจ จะให้พูดคำว่ารักก็ยากเกิน